Chapter 2 Read from various perspectives อ่านให้สมดุล การอ่าน3จุดที่ทำให้อคติหมดไป การมีอคติหรือความเอนเอียงก่อให้เกิดความลำเอียงเพื่อยืนยัน ซึ่งทำให้เราทำอินพุตแบบเอนเอียงไปโดยไม่รู้ตัว และการที่เจ้าตัวไม่รู้สึกตัวนี้ ถือเป็นเรื่องน่ากลัวอย่างยิ่ง เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เราจึงจำเป็นต้องอ่านให้สมดุล หรือทำอินพุตอย่างสมดุล วิธีทำอินพุตอย่างสมดุลที่ผมแนะนำคือ การอ่าน3จุด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับวิธีไดเอทโดยการงดแป้ง ให้เราลองอ่านหนังสือ3เล่ม คือเล่มที่เห็นด้วยกับการไดเอทโดยการงดแป้ง และเล่มที่ไม่เห็นด้วย กับการไดเอทโดยการงดแป้ง และเล่มที่เขียนอย่างเป็นกลาง การทำเช่นนี้จะทำให้เรารู้ทั้งข้อดีและข้อเสียของการไดเอทโดยการงดแป้ง ทำให้เราเรียบเรียงข้อมูลให้เข้าใจได้ง่าย และลดการเอนเอียงเข้าหาข้อมูลใดข้อมูลหนึ่ง หากไม่มีเวลามากพอจะอ่านหนังสือ3เล่ม จะอ่าน2จุดก็ได้ การอ่าน2จุดหมายถึง การเลือกอ่านหนังสือ2เล่ม คือเล่มที่เห็นด้วย และเล่มที่เห็นต่าง เพียงเท่านี้เราก็จะเห็นถึงจุดเด่น จุดด้อย หรือข้อดีข้อเสียชัดเจน ทำให้เราตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้น ไม่เฉพาะการอ่านหนังสือเท่านั้น เวลาพิจารณาหรือตัดสินใจเรื่องสำคัญ ให้เราใช้วิธี Input 3 จุดเสมอ เช่น ถ้าคุณคิดว่าอยากลาออกจากบริษัท แล้วทำธุรกิจของตัวเอง หากปรึกษาคนในครอบครัว คงถูกต่อต้าน 100% เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็คงผิดหวังและคิดว่าคงหมดหวังที่จะทำธุรกิจเองเสียแล้วละมั้ง ความเห็นของคนในครอบครัวที่ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน ไม่ว่าจะมองยังไง ก็เป็นข้อมูลแบบเอ็นเอียง ดังนั้นเราควรลองถามความเห็นจากทั้งคนที่ทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จ และคนที่ทำธุรกิจแล้วล้มเหลว การทำเช่นนี้จะช่วยให้เรามองเห็นข้อดีและข้อเสียของการทำธุรกิจได้อย่างชัดเจน การอินพุตข้อมูลต้องทำอย่างเป็นกลาง จงทำอินพุตจาก3แหล่งข้อมูลที่ต่างกัน และทำอย่างสมดุลเถอะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ